เช่นเดิมนะครับ เราก็ล้างแอร์นะครับ ให้กับลูกค้านะครับ เราก็มารีวิวให้รับดูรับชมนะครับ เราล้างสองเครื่องนะครับ นี่คือเครื่องที่หนึ่งนะครับ ดูครับ โอ้โห ฝุ่นในแผงคอยเย็นนะครับ แล้วก็ฝุ่นในพัดลมโพรงกระรอกนะครับ นี่ฮะ เราก็จะถอดออกมาล้างนะครับ เป็นอันตรายต่อสุขภาพมากๆเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันสำหรับท่านไหนที่ไม่เคยล้างแอร์นะครับ นี่ฮะ เราถอดออกมาแล้วนะครับ พัดลมโพรงกระรอกนะครับอ่ะเราก็จะเตรียมล้างนะครับ นี่ฮะ เราให้แม่บ้านจัดการเลยนะครับ ผู้หญิงก็ล้างแอร์ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ไม่เกี่ยวกับ ผู้ชายหรือผู้หญิงนะฮะล้างได้ทุกแนวทางนะครับ ทุกๆคนนะครับ นี่ฮะ เราก็ล้างเสร็จนะครับ นี่คือรีวิวหลังจากที่เราล้างเสร็จนะครับ ชุดนี่ฮะแตกต่างกันเลยนะครับ ก่อนหน้านี้นะฮะ โอ้โห นี่ฮะดูข้างในนะครับ เราก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ก่อนหน้านี้ฝนเต็มเลยนะครับ นี่ฮะ อ่ะ อันนี้เราก็เตรียมส่งงานลูกค้าแล้วนะครับนี่ฮะนี่ก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยกันแล้วกันนะครับ กับสมศักดิ์แอร์รับติดตั้งแอร์บุรีรัมย์ไปต่อกับเครื่องที่สองกันเลยนะครับ
งานเช้าของเรานะครับ ระหว่างจากการหาเห็ดนะครับ เราก็มาทำงานต่อนะครับนี่ครับรีวิวก่อนล้างนะครับเดี๋ยวเราจะถอดให้รับดูรับชมกันนะครับ เราถอดออกมาหมดแล้วนะครับ ดูครับเช่นเดิมนะครับ นี่แหละนะครับ เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับ เราย้ำทุกคลิปเลยนะครับนี่ฮะ โอ้โหลมเป่าไม่ออกนะครับ ลูกค้าแจ้งไปเนาะนะฮะ
เนี่ยคนนะครับ เราจะถอดมาล้างนะครับ
ลูกค้านะครับ เช้าวันที่สิบสองนะครับอ่ะเจอกันอีกนะครับ เครื่องต่อไปนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยก็แล้วกันเนาะนี่ฮะ ยังไงก็อย่าลืมนะครับสอบถามกันเข้ามาได้ทางเพจสมศักดิ์ รับติดตั้งแอร์บุรีรัมย์นะครับฝากช่องทาง YouTube ไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับสมศักดิ์พาเลาะพากินพาเที่ยวนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสวัสดีครับ